พร้อมด้วยดาวตลกรับเชิญนะฮะ
กูมารับใช้มากกว่า
หยกเพชร เลิศพรครับ
ไม่ว่าจะไป ที่ไหน มีแต่ใครๆมาทัก ว่าหล่อดี น่ารัก
กูเชื่อ
แถมยังเป็นนักศึกษา ก็มีครู ผู้สอน อีกทั้ง บิดรมารดา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมใคร
เป็นเจ้าหรือเปล่า
มึงมาผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าเหรอ
กูนี่เว้ย
ใครวะ
มีชื่อวันนี้พัน
นิพันธ์
เป็นลูกของสจผ่าน
โอ้โห
นี่
แน่นอนเว้ยเรามีเส้นมีสายกลัวเลยวะ
ทั่วทั้งเหล่าขวัญเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักไม่มีใครไม่เกรงกลัว
เ
ลูกคนรวยมีชื่อเสียง
มื่อวานฝันไม่ดีว่ะ
ฝันว่า
ฝันว่าเฮี้ยขึ้นบ้าน
หน้าเฮีย
ฝันมึงจะแม่นหรือเปล่าเนี่ย
กูว่าฝันแม่นอะ
อ้าว
<laughs> ลูกรักของพ่อ
ฮะ
ป้า โอ้ย
เออดี
ใคร
ลูก
ใครกูเนี่ย
พ่อกู
พ่อมึง
พ่อลูก
พ่อเลย
โอ้มึงนี่โชคดีมาก
โชคดียังไง
ทำไม
ที่หน้าติดแม่
ถ้าหน้าติดพ่อ
เฮียเลยกูบอกให้
อย่าสบประมาทพ่อกูนะเว้ย
มึงนี่ปากดีเดี๋ยวกูถีบลิเกใส่เธอเลยเนี่ย
อ้าวพี่
อ้าว
ขอโทษลูกขอโทษ
ป้า
โอ้โหป้า
ฉันกำลังบ่นอยู่เลยว่าท่านเนี่ยโชคดีเกิดมาเป็นลูกคนรวยมีชื่อเสียงมีอำนาจทุกวันนี้นะ
โชคดี ใช่
ฉันอยากทำอะไรพ่อน่ะตามใจฉันหมด
เพราะพ่อมีลูกเพียงคนเดียว
เออ โอ้โห
เมื่อก่อนมันไม่รู้เราใช้เป็นโจรจากโจรเลื่อนมาเป็นสจ
มึงคุยกับใครอ่ะ
คุยกับแม่ซื้อกู
อ๋อ
สจสัจวัฒน์
ขอโทษ
กูอยากเห็นหน้าแม่ซื้อพ่อกูจังเลย
เออ
พ่อกูยังหน้าเก่าขนาดนี้
แม่ถือหมูยับหน้าดูอ่ะ
ไอ้หนู รักพ่อไว้ลูก
รักพ่อจ้ะ
อย่าเปรียบเปรยพ่อ เพราะฉะนั้น
ยังไง
วันนี้เดี๋ยวพ่อจะพาเอง ไปเรียนหนังสือโรงเรียนแห่งใหม่
เฮ้ย ฉันเรียนด้วยได้ไหม
มึงจะไปด้วยเหรอ
ไปดิ
โอ้มันจะเป็นภาระให้โรงเรียนเขานะ
ไปดูแลไง
จะได้มีเพื่อนไงพ่อ
ดีมากมึงจะทิ้งลูกกูไม่ได้นะ
ไม่ทิ้ง
ไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปทั้งคู่เลย
เอาไป โรงเรียน